Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตู้กาชา 4.1 ในเกม Genshin Impact กับ 2 ตัวละครใหม่ใน patch เดียวกันน่าเปิดแค่ไหนมาดูกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใน patch 4.1 เพราะมีตัวละครใหม่เข้าเกมมาถึง 2 ตัวละครด้วยกัน แถมเป็นหนุ่มหล่อทั้ง 2 คนเลยด้วย แถมยังมีตัวละคร rerun ที่ดีมากๆอีก 2 ตัวที่จะเข้ามาพร้อมกันใน patch 4.1 ที่จะถึงนี้นะคลิปนี้เราจะมาดูข้อมูลเบื้องต้นกันว่า แต่ละตัวที่กำลังจะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้เนี่ยน่าเปิดแค่ไหน และเรียงลำดับกันดีกว่าว่าตัวไหนน่าเปิดที่สุดนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ และฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้ สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม มาดูกันไปทีละตัวเลยสำหรับตู้ครึ่งแรกเนี่ยก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะเป็นตู้ของคุณ neuvillette และ Hu Tao นั่นเองนะครับพี่ neuvillette เนี่ยก็เป็นตัวละครใหม่ท่าน้ำที่เท่มากๆนะครับผู้พิพากษาสูงสุดของเมือง Fontaine ที่ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ เป็นตัวละครที่มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวสำหรับเกนชินก็คือมีความสามารถในการชาร์จโจมตีแบบพิเศษที่ปล่อยลำแสงคาเมคาเมฮาเลเซอร์นะเป็นคลื่นน้ำไปด้านหน้าเป็นเส้นตรงได้ทำ damage ต่อเนื่องกับศัตรูในเส้นทางได้นะครับและที่สำคัญเป็นตัวละครที่ใช้ค่า HP เป็นตัวคูณ damage หลักเหมือนกับเย่หลันเลยนะครับแบบเย่หลันเนี่ยเราปั้นเลือดสูงเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งแรงเท่านั้นซึ่งตัวละครประเภทนี้เนี่ยข้อดีมากๆก็คือมันทั้งแท้งทั้งแรงนะครับเย่หลันเนี่ยก็คือยิ่งอึดยิ่งแรง neuvillette เนี่ยก็ดูทรงแล้วเนี่ยจะมาแบบเดียวกันนะครับไปดูกันที่สกิลท่าก่อนคือเมื่อกดใช้ neuvillette จะทำการเรียก Raging Waterfall คือเสกเสาน้ำตกออกมาสร้างความเสียหายตามค่าพลังชีวิตสูงสุดกับศัตรูที่อยู่ข้างหน้านะครับและเมื่อโจมตีถูกศัตรูเนี่ยจะเกิดหยดน้ำ3อันแถวบริเวณศัตรูเป็นหยดน้ำกลมๆ3อันโดยหยดน้ำอันนี้จะอยู่บนสนามสักพักหนึ่งนะครับซึ่งหยดน้ำ3อันนี้แหละที่จะใช้เล่น combo กับการชาร์จโจมตีแบบพิเศษของ neuvillette ก็คือปกติเนี่ยการชาร์จโจมตีแบบพิเศษเนี่ยถ้ากดเปล่าๆเลยจะใช้ระยะเวลาได้สักครู่หนึ่งแต่ถ้าเรามีหยดน้ำที่ drop ออกมาจากสกิลต่างๆเช่นสกิลท่าเนี่ยครับเมื่อเราทำการดูดหยดน้ำอันนี้เข้ามาระยะเวลาในการไล่การชาร์จโจมตีจะถูกลดลงซึ่งก็น่าจะคิดจากจำนวนของหยดน้ำเช่นสมมติ drop 3อันลดไป3วิถ้ากับว่าเราแทบไม่ต้องใช้เวลาในการยืนไล่ชาร์จโจมตีแบบพิเศษเลยกดชาร์จโจมตีปุ๊บแป๊บเดียวออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสกิลนี้เนี่ยหลักๆอาจจะเอาไว้ใช้แปะน้ำและสร้างตัวหยดน้ำมาทำให้การชาร์จโจมตีทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับต่อไปเป็นท่าไม้ตายเมื่อกดใช้ neuvillette ปลดปล่อยขึ้นรุนแรงสร้างความเสียหายน้ำวงกว้างที่มีความเสียหายขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ neuvillette และมีการปล่อยเสาน้ำตก2อันในบริเวณใกล้เคียงด้วยเพื่อสร้างความเสียหายน้ำนะครับและแน่นอนได้หยดน้ำขึ้นมาเสาละ3อันเป็น6หยดน้ำในพื้นที่ด้านหน้านะครับซึ่งชัดเจนว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่ใช้แปะน้ำและทำ damage หมู่ได้ดีมากแต่สิ่งที่พิเศษมากๆของท่าไม้ตายนี้คือได้หยดน้ำเยอะนะฮะ <laughs> ได้หยดน้ำสูงสุด 6 อันเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าพี่ neuvillette เนี่ยสามารถกดชาร์จโจมตีแบบพิเศษที่ไม่ต้องได้เลยเนี่ยได้เยอะขึ้นอีกนั่นเองนะสมมุติดูดหยดน้ำรอบละ3อันเนี่ยก็คือจะได้2รอบเลยเพราะเรามีหยดน้ำถึง6อันนะครับชาร์จโจมตีได้แบบรัวๆและตรงนี้เนี่ยไม่ได้รวมกับ skill ธาตุด้วยแปลว่าถ้าเรากด skill ธาตุแล้วต่อด้วยท่าไม้ตายเนี่ยก็จะมีเจ้าหยดน้ำอันนี้สูงสุดถึง9อันเลยทีเดียวก็ยิ่งทำให้ชาร์จโจมตีแบบพิเศษได้จำนวนรอบที่มากขึ้นนะครับนอกจากการเร่งความเร็วในการชาร์จโจมตีเนี่ยเวลาเราดูดเจ้าหยดน้ำตัวนี้เนี่ยมันจะทำการเด้งเลือดเราด้วยเล็กน้อยด้วยนะครับไม่เพียงแค่นั้นพี่ neuvillette เนี่ยยังสามารถใช้โจมตีแบบพิเศษได้แรงขึ้นเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธาตุน้ำอย่างเช่นระเหยแช่แข็งชาร์จไฟฟ้างอกเงยกระจายหรือตกผลึกนะครับนั่นหมายความว่าเล่นกับตัวละครธาตุไหนก็ได้เลยนะครับเอามาเป็นตัว buff พี่ neuvillette pure ๆเลยก็ได้นะแต่อาจจะตัด mono น้ำออกไปอาจจะต้องมีตัวละครอีกสักธาตุหนึ่งเข้ามา combo กันตัวธาตุลมที่เป็นตัว buff ได้อย่างคาซึฮะเนี่ยน่าสนใจมากเลยเพราะคาซึฮะนอกจากจะ buff damage ธาตุน้ำได้แล้วยังมีปฏิกิริยากระจายทำให้ skill ติดตัวของพี่ neuvillette อันนี้เนี่ยติดขึ้นมาด้วยนะครับอันที่2ก็คือเมื่อตัวละครในทีมของตัวเองทำการว่ายน้ำใต้น้ำเนี่ยหมายถึงว่ายแบบดำน้ำอะนะจะเร็วมากขึ้นนะครับโอ้โหสายว่ายน้ำสำรวจถูกใจสิ่งนี้มากเพราะว่าตอนนี้เนี่ย map ใต้น้ำกว้างมากๆนะครับยิ่งว่ายไวก็ยิ่งสำรวจได้เยอะขึ้นนะฮะและสุดท้ายอันที่3นี่ก็คือยิ่ง neuvillette เนี่ยพลังชีวิตสูงเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้โบนัสความเสียหายน้ำเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่อันนี้เนี่ยก็คิดตามค่าพลังชีวิตปัจจุบันก็คือเอาง่ายยิ่งเลี้ยงเลือดไว้เยอะเนี่ยก็ยิ่งยิงแรงนะครับก็เห็นว่า neuvillette เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นหนักไปในการใช้โจมตีแบบพิเศษดูแล้วเนี่ยเป็นตัว damage หลักยืนสนามธาตุน้ำค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยจะแรงไม่แรงแค่ไหนก็ต้องดูที่เปอร์เซ็นต์ตอนตัวปล่อยออกมาใช่ไหมซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็คงต้องแรงแหละถ้าตัวละครทรงนี้แล้ว damage ไม่แรงนี่ก็น่าจะแป๊กไปเลยนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถือเป็นตัวละครที่มีรูปแบบการเล่นที่แปลกใหม่เลยทีเดียวนะดูเล่นสนุกเท่เล่นไม่ยากนะฮะแล้วเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ตัว damage ยืนสนามเพิ่มเติมที่เป็นธาตุน้ำนั่นเองซึ่งเอาจริงตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเอาจริงพอมานึกดูมีแค่อายาโตะตัวเดียวที่แบบยืนฟันได้จริงจังแล้วก็ไม่ได้แรงมากด้วยพี่ neuvillette เนี่ยก็ดูมีสิทธิ์จะแรงกว่าพี่อายาโตะนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับพี่ neuvillette นะสำหรับใครที่อยากให้ลงลึกเรื่องกลุ่มดาวทีมอาวุธ artifact หลังตัวออกมาเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาจัดเต็มกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไปต่อที่ตัวที่2ในตู้เดียวกันนี้ก็คือ Hu Tao นั่นเอง Hu Tao เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าดีจริงๆนะเป็นตัวละคร main DPS ธาตุไฟที่แรงที่สุดนะตอนนี้แล้วนะและยังคงเป็นตัวละคร top tier อยู่เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยว่าเปิดมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนซึ่งจริงๆนะ Hu Tao ก็มีรูปแบบการเล่นที่คล้ายกับพี่ neuvillette อยู่ก็คือเน้นในการชาร์จโจมตีเป็นหลักนะจุดขายหลักของ Hu Tao ก็คือ skill ธาตุที่เวลากดใช้จะลดเลือดตัวเองลงเพื่อเอาไป buff damage และสามารถเคลือบหอกเป็นธาตุไฟเพื่อพุ่งโจมตีชาร์จจิ้มธาตุไฟแบบรัวๆส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเวลากดใช้ Hu Tao ก็จะเรียกผีออกมาฟาดที่ทำ damage แรงมากๆและเด้งเลือดตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครไม่กี่ตัวที่ชาร์จโจมตีขึ้นหลักแสนได้แบบสบายๆถ้ามีของครบทีมครบ Hu Tao จะพาคุณผ่านคนยากๆของเกมได้อย่างแน่นอนอาจจะต้องฝึกเล่นนิดหน่อยในการที่จิ้มจิ้มจิ้มแล้วติด Animation Cancel ให้ได้อะไรแบบนี้นะซึ่งก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะถ้าเล่นในมือถืออาจจะไม่ง่ายแต่ถ้าเล่นใน PC เนี่ยน่าจะทำได้นะครับทีมที่ฮิตที่สุดของ Hu Tao แน่นอนก็ต้องมีตัวแปะน้ำที่ต่อเนื่องประกอบไปด้วยซิงชิวเย่หลันจงหลีตัวใดตัวหนึ่งพวกนี้นะถ้าใครมีตัวละครเหล่านี้อยู่ใน ID อยู่แล้วก็สามารถเปิด Hu Tao ได้อย่างไม่ต้องลังเลเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวคือแรงจริงไม่เถียงแต่ว่าถ้าเล่นในมือถืออย่างเดียวเนี่ย Hu Tao เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญน่าลำบากนิดนึงเพราะต้องกดใช้โจมตีตลอดเวลาแล้วเวลาตัวมันพุ่งเนี่ยเราต้อง ปลี่ยนมุมกล้องเหมือนหมุนกล้องตามนะเพื่อที่จะทิ่มมอนให้ถูกไม่งั้นน่ะกดมั่วๆไปมันพุ่งไปเรื่อยก็เสีย stamina ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเปิดเล่นในมือถือเนี่ยก็ต้องอวยจริงหรือไม่ก็ต้องฝึกกันนิดนึงหรือก็คือใช้เงินแก้ปัญหานะครับปลดกลุ่มดาวที่ 1 เพื่อไม่ต้องใช้ stamina ในการพุ่งนั่นเองนะฮะคือจริงซีสูงเล่นได้แหละแต่ว่าพุ่งได้แป๊บเดียว stamina หมดละ damage อาจจะ drop ไปเยอะเลยอาศัย skill play เยอะเหมือนกันตัวนี้นะสรุปทั้งหมดทั้งมวลถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่ผ่านมาคือแบบเล่นในมือถืออย่างเดียวเงี้ยและอยากได้ตัวเพิ่มเติมธาตุไฟหรืออวยน้อง Hu Tao อยู่แล้วเนื่องจากตัวละครตัวนี้คนอวยเยอะนะก็สามารถเปิดได้เลยนั่นเองนะ ไปต่อกันที่อีกตู้หนึ่งใน patch นี้นะฮะตัวมาอีกตัวหนึ่งนะครับชื่ออาจจะดูเหมือนอ่านว่า Ario t r e s l y อะไรก็ตามนะชื่อเขาจริงๆเนี่ยอ่านว่า Wriothesley นะประมาณนี้นะง่ายๆเลยนะ Wriothesley นะครับผมก็เป็นตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวที่ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธเอาจริงเนี่ยทั้ง2ตัวใน patch นี้ใช้สื่อเวททั้ง2ตัวเลยและความ peak ก็คือ Wriothesley เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นธาตุน้ำแข็งสื่อเวทตัวแรกและตัวเดียวในเกมตอนนี้เลยนะครับซึ่งดูจากท่าทางเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติเป็นหลักสามารถต่อยได้อย่างทรงพลังคล้ายๆกับแบบเฮโซอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีการเล่นกับการเลือดตัวเองด้วยคล้ายๆ Hu Tao รูปแบบ skill ก็ออกมาคล้ายๆกันด้วยนะครับความสามารถของ skill ท่าเนี่ยก็คือการ buff damage ให้กับการโจมตีปกตินั่นเองโดยจะลดเลือดของเราเนี่ยทุกๆ 0.1 วิและก็สามารถเด้งเลือดตัวเองขึ้นมาได้จาก skill ติดตัว skill อื่นด้วยนะฮะดูเหมือนตัวละครใหม่ในเมืองนี้เนี่ยจะเป็นความลดเลือดเพิ่มเลือดอะไรแบบเนี้ยตลอดเลยนะลดเพิ่มนะแล้วก็เวลาลดหรือเพิ่มเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ buff บางอย่างเกิดขึ้นมานะส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็ทำการชกโจมตีตรงไปข้างหน้านะครับด้วยหมัดที่สะสมพลังน้ำแข็งสร้างความเสียหายน้ำแข็งวงกว้างหลายครั้งอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับของ Wanderer นะเป็นการปล่อยหมัดน้ำแข็งทำ damage หลายฮิตติดต่อกันซึ่งก็ดูไม่ได้แรงมากแต่ไม่ได้เบามากก็เป็นแบบกดปุ๊บทำ damage ตุ้มตามในทีเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็มี skill ติดตัวที่ทำให้เวลาพลังชีวิตต่ำกว่าจุดนึงเนี่ยจะทำให้การชาร์จโจมตีครั้งต่อไปแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วเวลาโจมตีโดนเป้าหมายเนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเราด้วยโอ้ยโดยการ heal เนี่ยจะเท่ากับ 30% ของพลังชีวิตสูงสุดของ wriothesley นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นความสามารถในการเด้งเลือดของพี่แกจาก passive อันนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเมื่อเรากดใช้ skill ธาตุอยู่และเลือดมีการเพิ่มหรือมีการลดจะมี stack พิเศษซึ่งเพิ่มพลังโจมตีของเราโอ้โหคือเป็นตัว buff ตัวเองแบบชัดเจนแล้วก็เอามาต่อยรัวๆนะแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งนะเหมือนจะเป็นคู่แข่งของอายากะนะเพราะว่าดูเหมือนจะเป็น main DPS ด้วยนะเพราะฉันดูทรงเนี่ยก็น่าจะเอามาแทนอายากะได้เลยดูบทบาทแล้วเนี่ยก็คือเป็นอายากะเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องเล่นกับตี้ freeze ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะแต่ก็เดาๆว่าน่าจะใส่ artifact เซตน้ำแข็งได้นะเพราะว่าตัวของ wriothesley เองเนี่ยก็เหมือนต่อยเครื่องน้ำแข็งเป็นธาตุน้ำแข็งตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียหนึ่งที่ชัดเจนสำหรับตัวละครตัวนี้คือเรื่องความกว้างในการโจมตีนะเนื่องจากถ้าดูท่าทางในการต่อยเนี่ยตัวของพื้นที่ในการโจมตีก็จะดูค่อนข้างแคบมากๆเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนี่ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เคลียร์มอนหมู่ได้ช้านั่นเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย wriothesley ก็เป็นตัวละครที่ดูน่าสนใจแต่ว่ารูปแบบการเล่นก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากมายคือกด E buff damage กด Q ทำ damage ตุ้มเดียวก็คล้ายกันหลายตัวนะอย่างเช่นแบบ Wanderer หรือแบบ Hu Tao อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นใครที่อวยความหล่อเท่พี่แกก็เปิดได้เลยแต่ใครที่มีตัว damage ธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วก็ดูอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับและตัวสุดท้ายในตู้เดียวกันนี้ก็คือ Venti ครับเป็นตัวละครที่พูดถึงไปค่อนข้างบ่อยในคลิปช่วงก่อนหน้านี้นะเพราะว่าเป็นเทพตัวเดียวที่ไม่ใช่ tier SS เหมือนชาวบ้านเขานะคือเอาจริง Venti เนี่ยสามารถรวบมอนตัวเล็กๆได้เก่งที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้ คือรวบกว้างรวบนานนะครับแต่ว่ามอนใหญ่เข้ามานิดนึงก็รวบไม่ได้แล้ว <laughs> เป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับแบบ ID ใหม่หรือคนที่ชอบเดินโลกชิลๆอะไรเงี้ยก็โอเคนะแต่ผมว่าคาซึฮะก็ง่ายกว่าอยู่ดีอะถ้าเกิดแบบสายชิลเดินโลกคาซึฮะกด E ก็รวบแล้ว Venti เนี่ยกว่าจะรวบเนี่ยก็ต้องรอไอตัว Energy Recharge กลับมาให้กด burst ให้อีกอันนี้เป็นสิ่งที่แบบก็ค่อนข้างน่ารำคาญนิดหน่อยนะแต่จริง Abyss ช่วงแรกๆเนี่ยก็แบกดีมากนะสำหรับ Venti สบายสุดๆอะแต่พอมันเริ่ม Abyss ชั้นสูงขึ้นเริ่มมีบอสเยอะขึ้นเริ่มยากขึ้นเนี่ยประโยชน์ของ Venti เนี่ยจะน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะ Venti เนี่ยมีดีอยู่แค่นั้นจริงๆคือการรวบนั่นแหละนอกนั้นเนี่ยคือเฉยๆมากเลย damage ก็ไม่ได้แรงนะครับแล้วก็ buff เพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้แรงเท่าตัวธาตุลมตัวอื่นหลายๆตัวด้วยนะครับเจอบอสนี่คือแบบโอ้โหแทบจะไร้ประโยชน์ไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้อวย Venti จริงๆหรือไม่ใช่ ID ใหม่ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนถ้าเป็นไปได้เนี่ยรอเปิดคาซึฮะไปเลยเนี่ยโอ้โหดีกว่าตอบโจทย์สุดๆแน่นอนนะคาซึฮะเนี่ยยังคงเป็นตัวละคร tier SS อยู่นะคือมันมีกรณีนิดเดียวใน Abyss ที่ Venti มีประโยชน์คืออย่างเช่นไอ้ด่านที่มันให้กันเสาอะแล้วมันก็จะชอบมีมอนมาลุมเสา มีพวกไอ้มอนที่เป็นโจรอะแล้วก็ปาระเบิดอะไรตระกูลนั่นน่ะคืออันนั้น Venti มีประโยชน์มากนะคือทำมอนทำอะไรไม่ได้เลยแต่นอกจากสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยก็ว่าตัวอื่นดีกว่านะเพราะอย่างสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยซูโคสหรือคาซึฮะก็เล่นได้เหมือนกันนะสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมว่า Venti เหมาะกับอาจจะเป็น ID ใหม่เพิ่งเปิดที่อวยด้วยอย่างเงี้ยคือ ID ใหม่อย่างเดียวก็ผมว่าก็ไม่พอนะต้องอวยด้วยนิดนึงอ่ะถึงจะคุ้มอ่ะนะนอกนั้นเนี่ยก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปควรเปิดตัวไหนดีใน patch 4.1 เรียงตามลำดับตามความเห็นของแล้วก่อนนะอันดับที่1เนี่ยผมยกให้ neuvillette นะเป็นตัวใหม่ที่คือ story มันก็เท่ด้วยตัวก็หล่อแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยดูแปลกใหม่ความเท่ของการยิงลำแสงน้ำอะไรเงี้ยก็ดูค่อนข้างเล่นสนุกเลยทีเดียวนะครับดูจะผมคาดหวังเลยดีกว่าว่ามันจะต้องแรงนะครับ เพ <laughs> ราะถ้ามันเบาเนี่ยมันจะห่วยทันทีเลยแต่ถ้าสมมุติตีต่างของมันแรงเนี่ยผมก็ให้อันดับที่1ไปเลยนะอันดับที่2เนี่ยผมให้ Hu Tao กับ wriothesley เนี่ยเท่าๆกันขึ้นอยู่กับว่า ID เนี่ยอยากได้ตัว damage ธาตุไหนก็คือถ้ามองว่าอยากได้ธาตุไฟก็เปิด Hu Tao เช่นถ้ามีตัวน้ำแข็งแล้วถ้ามีอายากะแล้วแต่ยังไม่มีธาตุไฟเลยอะไรเงี้ยก็เปิด Hu Tao หรือสมมุติมีโยมิยะแล้วปั้นเซียงหลิงฟูแล้วเอ้ยธาตุไฟพอแล้วก็ไปเปิด wriothesley ก็ได้เช่นกันนะเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยรูปแบบการเล่นเนี่ยอย่างที่บอก skill คล้ายกันมากคือสกิล E buff damage สกิล Q ทำ damage แบบตุ้มตามโป้งเดียวนั่นเองนะฮะหรือเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าเกิดอวยหนุ่มนะฮะก็แน่นอนต้องเปิดพี่ wriothesley อย่างแน่นอนเพราะว่าโอ้โหก็มีความเฟี้ยวฟ้าวดูได้ไม่เกรงใจใครอยู่นะฮะและลำดับสุดท้ายก็ยกให้ Venti เลยก็พูดไปหมดแล้วนะมันก็มีดีบ้างนะแต่สุดท้ายเนี่ยหลายๆตัวละครในเกมนี้ก็คุ้มกว่าในการใช้ Venti นะยิ่งถ้าจะแบบ buff เพื่อนอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวธาตุลมตัวอื่นไปก่อนก็ได้นะรอคาซึฮะไปเลยแต่สุดท้ายเนี่ยเกมนี้ถ้าอวยก็เปิดเลยไม่ต้องลังเลนะครับและนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆจาก lakoi กับ4ตัวละครที่จะเข้ามาในตู้กาชาใน patch 4.1 ของ Genshin Impact คิดเห็นยังไงบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพลิดเพลินไม่มากก็น้อยกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนอยากดู topic ไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย